I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ ผมพลาดเอง อังเดโอนาน่าแสดงสปิริตทำแมนยูเสียประตูเกมชนะลอง อังเดโอนาน่าในทวารทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชูมือสารภาพว่าก่อความผิดพลาดจนทำให้ทีมปีศาจแดงเสียประตูก่อน ในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมปีศาจแดงสามารถแซงชนะลอง สามประตูต่อหนึ่งที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาลงเล่นเกมปรีซีซั่นในบ้านตัวเองต้อนรับสโมสรจากเมืองน้ำหอมและแม้ว่าเจ้าบ้านจะครองเกมได้เหนือกว่าแต่โดนกระซวกตะข่ายก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสาม จังหวะที่ดีอีโก้ดาโร่ผ่านบอลแย่จนทำให้ฟอเรียนโซตาก้าสบโอกาสยิงไกลจากเกือบครึ่งสนามข้ามอังเดโอนาน่าที่ออกมาคุมสถานการณ์นอกกรอบเขตโทษมากไปอย่างไรก็ตามนะครับแม้จะเป็นความผิดพลาดของกองหลังทีมชาติโปรตุเกสแต่นายทวารชาวแคเมรูนเลือกที่จะยกมือสารภาพว่าเป็นคนที่ทำทีมเสียหายผมมีความสุขที่เราชนะแน่นอนว่าเราสามารถเล่นกันได้ดีกว่านี้มีบางอย่างที่เราต้องแก้ไขเหมือนที่ผมเคยบอกเอาไว้ผมมีหน้าที่รับผิดชอบสำหรับทุกเรื่องโดยเฉพาะตอนที่เราเสียประตูอดีตมือเก่าอินเตอร์มิลานเริ่มกล่าวกับ เอ็ม ยู ที วี ผมเป็นคนที่อยู่ข้างหลังดังนั้นผมขอรับคำวิจารณ์และความกดดันทั้งหมดมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมและสำหรับนักเตะเราได้ประตูที่สำคัญและผมแฮปปี้กับทุกอย่างโดยอังเดโอนาน่ามองบวกถึงซีซั่นหน้าว่าผมคิดว่ามันจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ผมตื่นเต้นกับเกมที่กำลังจะมาถึงผมตื่นเต้นกับเกมที่เราจะเล่นกับวูฟแต่เราต้องพร้อมเพราะมันไม่ง่ายทุกคนกำลังทำงานหนักและผมมั่นใจว่าเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นหากเราทำสิ่งที่ถูกต้องสุดท้ายแล้วอังเดโอนาน่าเอ่ยถึงการได้เฝ้าเสาเกมแรกของเขาในโอลด์แทฟฟอร์ดว่าผมมีความสุขสำหรับเกมประเดิมสนามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชัยชนะการได้ยินเสียงเชียร์จากแฟนบอลในระหว่างที่เรากำลังวอร์มอัพเป็นการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมผมมีความสุขที่เราชนะในวันนี้เพราะมันสำคัญมากและตอนนี้เราต้องพร้อมสำหรับเกมที่กำลังจะมาถึงอังเดโอนาน่ากล่าวโดยส่วนตัวแอดมินมองว่าอังเดโอนาน่าไม่ได้ผิดพลาดอะไรเลยนะครับในจังหวะนี้คนที่ผิดพลาดก็คือดิอีโก้ดาโร่ที่ดันจ่ายบอลย้อนหลังราฟาเอลวารานและไปเข้าทางคู่แข่งที่เห็นอังเดโอนาน่าออกมายืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษจึงฉวยโอกาสจังหวะนี้นะครับชิปข้ามหัวจากระยะไกลเกือบครึ่งสนามทันทีซึ่งส่วนตัวแอดมินมองว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับการผิดพลาดในครั้งนี้สามารถนำกลับมาแก้ไขได้และเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรกับประเด็นนี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับยังไม่พอแมนยูเล็งดาวยิงแคนาดาเสริมเกมลุกสู้ศึกฤดูกาลหน้าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังตามหากองหน้ารายใหม่เป็นรายที่สองเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะได้ตัวรัสมุสฮอยลุนมาแล้วก็ตามเอริกเทนฮากต้องการเพิ่มขนาดทีมให้กับปีศาจแดงโดยมีโจนาธานเดวิดกองหน้าทีมชาติแคนาดาของลิวในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่ในลิสต์ที่สนใจโดยรายงานข่าวระบุว่าเอริกเทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงต้องการหัวหอกฝีเท้าดีเข้ามาเพิ่มพลังเกมลุกให้กับทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าและโจนาธานเดวิดที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับลิวนั้นเป็นเป้าหมายลำดับถัดไปที่อยากได้ตัวเพื่อที่จะมาสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกับลาสมุทฮอยลุนเนื่องจากทีมปีศาจแดงมีโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นรออยู่ในฤดูกาลหน้าขณะเดียวกันนะครับอาการบาดเจ็บของอองโตนี่มักซิเยาก็ยังไม่สู้ดีนักและยังไม่มีความแน่นอนว่าจะเป็นตัวหลักให้ทีมได้ด้วยเหตุผลนี้นะครับจึงทำให้ทีมปีศาจแดงจำเป็นต้องหาดาวยิงเข้ามาสู่ทีมเพิ่มเติมเพื่อทำการเพิ่มขนาดทีมให้ใหญ่และลุ้นประสบความสำเร็จในฤดูกาลหน้าตลอดสามปีที่ผ่านมากับลิวนั้นโจนาธานเดวิดระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมด้วยการซัดไปถึง สี่สิบเก้า ประตูจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เกมรวมทุกรายการและเจ้าตัวยังเป็นกำลังสำคัญในการช่วยแคนาดาลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาอีกด้วยโดยดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปียังมีสัญญากับลิวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโรมาโน่เผยอัมราบัตไฟเขียวพร้อมย้ายเข้าร่วมแมนยูไนเต็ดแล้วฟราบิซิโอโรมาโน่นักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีรายงานว่าโซฟิยานอัมราบัตไฟเขียวพร้อมย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดแล้วและคาดว่าทีมปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปยังฟิออเรนติน่าในสัปดาห์หน้านี้เชื่อว่ากองกลางชาวโมร็อกโกปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเพราะต้องการย้ายเข้าถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมากกว่าโดยทีมปีศาจแดงเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟิออเรนติน่าอย่างไรก็ตามพวกเขาจะยื่นในเร็วๆนี้เมื่อทำการขายเฟสหรือดอนนี่ฟานเดเบกซึ่งตอนนี้เฟสตกเป็นข่าวกับฟูแล่มกาลาตาซารายและ อาร์ เอส โรมาโดยมีข่าวว่าทีมดังในลีกตุรกีอัพข้อเสนอเพื่อปิดดิวเฟสแล้วส่วนในรายของดอนนี่ฟานเดเบกนั้นเป็นเป้าหมายของเรียลโซซิดัดทีมดังในลาลิก้าสเปนโดยมีการเปิดฉากเจรจาแล้วด้วยและดอนนี่ฟานเดเบกเองก็ต้องการที่จะย้ายทีมเพื่อโอกาสการลงสนามที่มากขึ้นหลังเจ้าตัวหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฟิออเรนติน่าประเมินค่าตัวอัมราบัตที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์โดยนักเตะตอบรับโอกาสย้ายไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วแม้ว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียจะเสนอเงินก้อนโตก็ตามโดยอัมราบัตได้บอกปฏิเสธค่าเหนื่อยมหาศาลถึง ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จากทีมในลีกซาอุเนื่องจากตัวเขาต้องการย้ายมาเล่นกับปีศาจแดงเท่านั้นเป็นที่เข้าใจกันว่าอัมราบัตไม่เคยพูดว่าเขาจะอยู่ที่ฟิออเรนติน่าต่อไป ตามข่าวที่เปิดเผยก่อนหน้านี้ โดยโรมาโน่บอกว่าบทสัมภาษณ์หลังเกมนั้นเป็นข่าวเท็จ อัมราบัตต้องการมาแมนยูนั้นคือเรื่องจริงโรมาโน่ระบุ โดยทีมปีศาจแดงหวังปิดดีลอัมราบัตให้ทันก่อนเปิดสนามพรีเมียร์ลีกในเกมที่จะพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ ต่อประเด็นดังกล่าว เรเน่หนุนผีเซนอัมราบัตเชื่อมอบความแตกต่างให้เอริกเทนฮาก เรเน่มิลเลนสตีนอดีตผู้ช่วยโค้ชปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกลงหนุนต้นสังกัดเก่าคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตหลังจากที่พวกเขาปิดดีลราสมุสฮอยลุนได้แล้ว เชื่อว่าตอนนี้เอริกเทนฮากจะหันไปโฟกัสกับการเซ็นสัญญามิดฟิลด์รายใหม่ โดยมีโซฟิยานอัมราบัตเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์จนทำให้หลายสโมสรให้ความสนใจในตัวเขา เช่นเดียวกับปีศาจแดง และมีรายงานว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ เรเน่ได้ออกรายการของช่องทอล์กสปอร์ตและไม่พ้นที่จะถูกถามเรื่องอัมราบัตก่อนที่อดีตผู้ช่วยโค้ชแมนยูไนเต็ดตอบว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีนะ มีฟุตบอลโลกที่ยอดเยี่ยม และนำสิ่งแตกต่างมาสู่ทีมยูไนเต็ดได้ ปิดท้ายกันที่คนที่รอคอยเอริกเทนฮากยกฮอยลุนศักยภาพยิ่งใหญ่ เอริกเทนฮากนายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการยกย่องราสมุสฮอยลุนกองหน้าป้ายแดงว่ามีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ และเป็นคนที่สโมสรรอคอย ดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนบอลในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดก่อนเกมชนะลองสามประตูต่อหนึ่งแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมายูไนเต็ดจ่ายเงินล่วงหน้า หกสิบสี่ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวหัวหอกเดนนิสมาร่วมทัพหลังซัดไปได้ เก้า ประตูจาก สามสิบสอง เกมให้กับอาตาลันตาเมื่อซีซั่นก่อน โดยเอริกเทนฮากกล่าวว่าเขาคือแนวรุกขนาดแท้ พุ่งตรงไปยังประตู เป็นคน pressing ที่เก่ง มีรูปร่างที่ดี ผมคิดว่าเราต้องการสิ่งนี้เพื่อทำให้ขุมกำลังมีความสมดุล เคียงข้างกับมาคัสแรชฟอร์ด และมีนักเตะอีกสักคนที่เล่นแบบ direct และสามารถยิงประตูได้ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขา เขาต้องการพังตะข่าย ผมคิดว่าเขามีศักยภาพอันยิ่งใหญ่ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเขาก่อนเป็นอย่างแรกที่จะระเบิดมันออกมา และเราจะสนับสนุนเขา พวกเราจะผสานเขาเข้ามาในห้องแต่งตัวและในสนาม ท้ายที่สุดแล้วนักเตะต้องพิสูจน์ให้เห็น นี่คือ character ที่เราต้องการ เราต้องการนักเตะที่กระหายชัยชนะ และเขาคือนักเตะที่มีความมุ่งมั่นในการทำประตู และเอาชนะเกม และคว้าถ้วยรางวัล เอริกเทนฮากระบุ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ หก สิงหาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away. Like